ค่ามาตรฐาน mileage แล้วก็ค่าที่เป็น actual จริงวิ่งอยู่
ว่าแม่งเป็นเหมือนคอนเทนต์แบบเอาเอายอดวิวอะ
บอกว่ารถสวยมากเลยครับ ทุกอย่างสวยดูดีทุกอย่างสุดท้ายที่นั่นเขาไม่เคยเช็คประวัติ แล้วไม่เคยมีการตรวจเช็คสีเองอยู่ใน generation ที่ สาม แล้ว รถที่คนกลัวแต่พอขับจริงแล้ว ผมว่าต้องคิดใหม่ อี สาม ห้า ศูนย์ อี คันนี้นะ ในโซเชียลมีแต่คนบอกว่าอย่าซื้อ service แพงดูแลยาก มาวันนี้ผมพามาดูเลยครับว่ามันน่ากลัวจริงหรือแค่คนไม่เคยขับ แค่กลัวกันไปเรื่อย ในโซเชียลบอกอย่างงู้นบอกอย่างนี้ ไม่เคยขับจริง ไม่เคยตรวจจริง ไม่เคยใช้จริง วันนี้ผมมาเล่าให้ฟัง
แม่งมีคนถามเยอะเว้ยกับรุ่นนี้กูขอถามหน่อยได้ป่ะ
ว่ามาเลย ผมตอบได้หมดอะ
แบต Hybrid เสื่อมง่ายป่ะ
เสื่อมจริงๆ ผมมีวิธีทำให้ยืดอายุการใช้งานเดี๋ยวดูคลิปนี้ให้จบเลยนะ
อ่า
หนึ่งเสื่อมไม่ง่ายและที่สำคัญมีรับประกันสิบปี
เออ
ถามถึงว่าถ้าหลุดประกันไปแล้วนะ
เออ
ซ่อมรีบิวนะแสนหนึ่งเปลี่ยนแบตมือสองแสนสี่
เออ อ่า
โอเคป่ะอินเวอร์เตอร์ประมาณแปดหมื่น
อ่า เฮ้ยก็ถูกนี่
ถูกแล้วผมเลยบอก
คำถามต่อไปเว้ยถ้าเสียขึ้นมาค่าใช้จ่ายโหดไหม
ไม่โหดจากอย่างที่แจ้งเลยอ่ะคอมแอร์สี่หมื่นสมมตินะคอมแอร์สี่หมื่น
เออ เออ ก็เท่าเราคนอื่นนี่หว่า
ก็ใช่ไงที่แบตทั้งหมดเลยรวมทั้งหมดอ่ะสองแสนจบอ่ะ
เออ เออ
สองแสนจบแค่นั้นเอง
สองแสนได้ขี่เลย
ขี่เลยแล้วพี่ได้ option เต็มด้วย
ยาวๆเลยไหมถามหน่อยดิ
สิบปีขึ้น
โอเค
แสนโลขึ้น
โอเค อีกคำถามเว้ย
เออ
เราอายุหลายปีอ่ะเก่าแล้วนะ
เออ
อายุเริ่มเยอะแล้ว
อืม
มันยังน่าใช้อยู่หรือมันแค่ดูดีๆเฉย
เฮ้ยผมพูดตรงๆนะพี่เดี๋ยวเราเข้าไปนั่งกันเนาะหนึ่งไฟหน้าพี่ได้ multi-beam ส่องสว่างนี่สี่ร้อยเมตรพี่เห็นเลย
เออ เออ
หลังคาแก้ว
เออ
เครื่องเสียง Burmester ambient light เต็มคันจอยาวๆแล้ววันนั้นที่เราขับกันมาขับจากเขาใหญ่มาถึงนี่
อืม อืม อ่าจำได้เออมันก็ขับดี
สิบแปดโลลิตร
โหมันประหยัดนะ
สิบแปดโลลิตรนะพี่ประหยัดกว่าดีเซลที่เราขับมานี่อีกนะวันนั้นที่เราขับกันมาจำได้ปะพี่ขับซีไลออนกลับ
เออ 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 จำได้
สิบแปดโลลิตร
ประหยัดเนาะ
เออเท่ากับน้ำมันไล่อ่ะสามร้อยกว่าบาทถูกปะหากลับมาไม่ถึงเออประหยัดปะ
อืม เออประหยัดผมก็เชื่ออย่างหนึ่งนะว่ามีคนเล็งรถรุ่นนี้เยอะเว้ยแต่ว่าคือเขาเขาไม่รู้ว่าจะไปซ่อมที่ไหนและเขาไม่รู้ตัวเลขที่แท้จริงแล้วมันต้อง
เออ เยอะ
maintenance ยังไงมันจะเจอแต่คำถามที่แบบว่ารถรุ่นนี้มันซ่อมแพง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 ยังไงแล้วมันซ่อมจุดไหนวันนี้เอิร์ธบอกได้ไหม
บอกหมดแล้ววันนี้บอกได้หมดเลยพี่
มา มาเดี๋ยววันนี้เราไปดูกันเลยดีกว่าเนาะ
ได้พี่
พร้อมป่ะลุย
ผมพามาดูเบาะข้างในนะครับยังใหม่ยังสวยยังแน่นยังเต่งยังตึงนะครับสวยงามมากจริงๆนะคันนี้เบาะหนังสีดำสวยๆเลยเป็นหนัง Nappa ของเขานะครับใหม่มากฟอกเบาะให้เรียบร้อยแล้วกลิ่นใหม่ยังมีอยู่กลิ่นที่แบบฟอกเบาะใหม่ๆสวยๆงามๆนะใครที่ต้องการหารถสวยๆเนี่ยผมมั่นใจคันนี้เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกใน อี สาม ห้า ศูนย์ อี ที่รับประกันได้ว่าสวยงามทั้งภายในและภายนอกดูนะครับไฟท้ายของเขานะเป็นแบบ Stardust แบบนี้เลยนะครับจะมีเหมือนแบบกากเพชรอะไรอยู่เนี้ยโอ้โหสวยงามดูหรูหรามากจริงมี kick sensor ด้วยนะสำหรับคันนี้นะ นะรอบเดียวได้เห็นปะดูจุสัมภาระได้ค่อนข้างพอสมควรใช้คำว่าได้ค่อนข้างพอสมควรนะสามารถพับเบาะได้อีกด้วยนะครับเพื่อเพิ่มพื้นที่จุสัมภาระได้ดึงสลักตรงนี้ดึงตรงนี้หรือจะเก็บของตรงนี้ได้อีกเล็กน้อยอีกด้วยนะอ่ะเยี่ยมยอดฝาท้ายเป็นแบบไฟฟ้ายางและตัวล้อนะครับตัวล้อเนี่ยเป็นตัว เอ เอ็ม จี ห้าก้านนะครับเห็นไหมแบบนี้เลยนะครับยางใหม่ปี ยี่สิบห้า นะครับล้อคล้ายๆทรง เอส ที สี่ นะครับของ Mercedes-Benz ห้าก้านลาย เอ เอ็ม จี ของเขาเลยของแท้แน่นอนนะครับล้อยังสวยเลย
มาที่ part ต่อไปนะ ก็คือผมอยากจะถามพี่พัตเตอร์ว่าเนี่ยจะมาถามพัตเตอร์กันว่าเกี่ยวกับตัวรถเนี่ยเป็นยังไงนะ มาเดี๋ยวผมจะถามนะ พัตเตอร์ครับ
ครับ
เอ่อ Hybrid เนี่ยมันเสี่ยงทุกคันจริงไหมครับ
ไม่จริงครับ
เพราะว่ายังไงครับ
เพราะจริงๆเรามีวิธีการตรวจเช็คครับ จริงๆ อย่างรถเราซื้อเข้าทุกคันเนี่ยจะมีวิธีวิธีการตรวจเช็คตัวแบตเตอรี่นะครับ โดยใช้ระบบ Xentry ของตัวเบนซ์เช็คเนี่ยเราสามารถเช็คคุณภาพแต่ละเซลล์ได้
อ๋อ โอเคครับคำถามต่อไปครับ แล้วมันจริงไหมที่บอกว่าเนี่ยวันเนี้ยรถมันขับดีเนี่ยเดี๋ยววันหน้ามันจะขับไม่ดีแล้ว
ก็มันอยู่ขึ้นอยู่กับการ Service Maintenance เป็นหลักมากกว่า
เออ โอเค แล้วก็คำถามต่อไปครับไอ้เสียบคอมเนี่ยมันรู้ได้ทุกอย่างเลยเหรอ
อ่าถ้าอย่างระบบไฮบริดอะผมให้ดู
อ่ะมาดูกันมา
อืม
ไหนขอดูหน่อย
อ่าตอนนี้เราเข้ามาดูเซลล์ทั้งหมดนะตอนนี้ทั้งหมดแบตเตอรี่เซลล์มีทั้งหมด แปดสิบแปด เซลล์
อ๋อ
ผมไล่ดูเลยตั้งแต่แบตตัวเซลล์ที่หนึ่งถึงเซลล์ที่สี่สิบก่อนนะอย่างเงี้ยคือเนี้ยมันจะมีค่ามาตรฐานมาให้ค่ามาตรฐานมาให้อยู่ใน
ครับ
range แล้วก็ค่าที่เป็น actual จริงวิ่งอยู่ผมก็จะดูเลยเนี่ย ว่าค่ามันปกติไหม
Actual คืออะไรครับ
actual คือค่าที่วัดได้ปัจจุบัน
อ่าโอเค
ค่าค่ามาตรฐานคือจะอยู่ฝั่งฝั่งขวา
อ่า specify value
ใช่ถูกต้องครับผมก็จะดูเนี่ยหนึ่ง
โอเคครับก็คือ specify value คือ สองจุดห้า ถึง สามจุดห้า
ถูกต้องอันนี้คือมาตรฐาน
actual ของเราคืออยู่ที่ สามจุดสองสอง
จุดสองสองสี่
อ่า
อ่าครับผม
อันนี้คือโมดูลที่หนึ่งถึงสี่สิบ
ถูกต้องครับ
แล้วก็ไปถึงที่โมดูลที่ สี่สิบเอ็ดถึงแปดสิบ
ดู
อ่า
ให้ดูนะ
มันก็จะอยู่ประมาณ สามจุดสองสองสี่ สองสองห้า เนาะ
ใช่นี่ถือว่าแบบคุณภาพดีมากนะ
เออ แล้ว แปดสิบเอ็ดถึงแปดสิบแปดอะครับ
อันนี้คือเซลล์ช่วงเทลช่วงท้ายของเซลล์สุดท้ายแล้ว
อ๋อ ก็คือเอาง่ายๆอ่ะ มัน ตั้งแต่เซลล์ที่หนึ่งถึงเซลล์ที่แปดสิบแปดเนี่ย มัน average มาก ดีมากทุกอย่างดี
ถูกต้องครับมันอยู่ในมันอยู่ในค่ามาตรฐานที่ที่ที่รถควรจะเป็นพูดเองดีกว่า
อ่า อันนี้เราฟอลอย่างอื่นมีไหมครับ ขอดูหน่อยได้ไหม
ไม่มีเลยครับก็อย่างอื่น
อ่ามาดูกันมาดูมาดู คือคันนี้ไปตรวจเองเนาะ
ตรวจเองครับ Climate Control
เอออันนี้เราเช็คแอร์ได้ด้วยไหม
เช็คได้ครับ
ดูดูให้หน่อยได้ไหมนี่ air conditioning ผ่าน
เนี่ยครับแอร์มันผ่านเนี่ยครับถ้ามันทำงานถ้ามัน test แล้วมันทำงานได้ปกติมันจะติ๊กผ่าน เนี่ยครับ
คันนี้ service อะไรไปแล้วบ้างครับเตอร์
ของเหลวทั้งหมดเลยครับ
อืม
จัดการเปลี่ยนให้ใหม่หมด
มีอีกคำถามครับ สุดท้ายแล้วที่ผมจะถาม
ครับ
เลขไมล์มันดูได้ไหม
ดูได้ครับ
ว่ากอไม่กอ
ดูได้ครับ
คือเนี่ยมันเป็นปัญหาหลักเลยนะอย่างที่บอกว่าเครื่องตัวเนี้ยมันเช็คได้ เพราะทำไมมันเช็คได้นะเตอร์
เพราะเราสามารถเข้าไปดูที่คอพวงมาลัยได้
อ๋อ
ใช่ครับเพราะคอพวงมาลัยเนี่ยจะไม่สามารถเปลี่ยนแปลงข้อมูลได้ถึงว่ารถจะลากเนี่ย
ครับ
มันก็จะเข้าใหม่ตามการลากไปด้วย
โอเค ขอดูหน่อยได้ไหม
ได้ครับอ่ะผมเข้ามาที่ฟังก์ชันตัวหนึ่งคอพวงมาลัยเพื่อเช็คเลขไมล์ เข้าไปที่ actual value ปกติ แล้วก็ reading
เออนี่จบปัญหาเลย
จบปัญหา
คือบางคนแบบอยากรู้ว่าไมล์แท้ไม่แท้ก็ดูตรงนี้ได้เลยเนี่ยเจ็ดหมื่นสองใช่ป่ะตรงนู้นมันเท่าไหร่นะ
ใช่ครับ เจ็ดสองสามหนึ่งแปด
ไหน เอาลากเข้าไปเออก็ตรงนะ
ตรงเป๊ะ
แล้วถามหน่อยดิไปตรวจเคยเจอเลขสองอันนี้ไม่ตรงกันปะ
เคย
มีอยู่จริงใช่ป่ะ
มีอยู่จริง
พี่เอิร์ธน่าจะรออยู่แล้วเดี๋ยวเราไปขับกันเลยไป
มาเริ่มการขับขี่กันนะ ผมบอกเลยว่าช่วงล่างดีมากๆ เยี่ยมมากๆนะ ก่อนที่จะเริ่มผมมีทริคเล็กๆน้อยๆนะสำหรับใครที่ขับตัว plug-in อยู่ต้องรู้สิ่งนี้
อืม
แน่นอนเลยพี่เอ็ม
ครับ
คือกดโหมดไฟฟ้าเนี่ยมันจะมีให้เลือก
อ่าอ่าไปดู
ทั้งหมดนี้เป็นการถนอมแบตทั้งหมดเลย ตรงนี้นะ ให้เลือกตลอดว่าเป็นชาร์จ
ทำไมวะ
เพราะว่ามันจะชาร์จแบตไปในตัวด้วย และถ้าสมมติว่าชาร์จเต็มแล้วปุ๊บนะมันจะกลับไปเปลี่ยนเป็นไฮบริดหรือไฟฟ้าล้วนเอง
อืม
พี่ตีบอกว่าการที่ใช้โหมดนี้เพื่อยืดอายุการใช้งานของแบต
อ๋อ เพื่อให้มันขับชาร์จตลอดเวลาถ้าเราไม่เลือกโหมดนี้มันจะไม่เข้าไปชาร์จแบตถูกป่ะ
ถูกต้องพี่ ถูกต้องพี่เวลาขับขี่ คือถามถึงว่าชาร์จไหมชาร์จได้แต่น้อย
อ๋อ
อ่า แต่นี่คือขับไปชาร์จไปเหมือนตั้งตั้งเป้าเหมือนตัว บี เอ็ม อ่ะพี่
อ่าโอเค
อ่า ที่ตัว control แบตเตอรี่ control อ่ะถูกไหม
คือเอาง่ายๆอ่ะพยายามอยู่ในโหมดชาร์จแล้วพอชาร์จเต็มปุ๊บเขาจะกลับไปโหมดไฮบริดเอง
นั่นแหละ ถูกต้อง ใช่พี่
บางคนคือไฮบริดไปเลยแบตยังไม่ทันชาร์จเลย
ถูกต้องพี่
โอเค
อันนี้เป็น trick เล็กๆน้อยๆว่าทุกคนที่ขับไฮบริดของเบนซ์ต้องรู้ว่าควรเข้าโหมดชาร์จเพื่อยืดอายุการใช้งานได้อีกเป็นสิบปี
จะอยู่ได้นานขึ้นเยอะป่ะ
มากๆ เป็นสิบปีหลายกิโลอะเอาง่ายๆ
นั่นแสดงว่าพวกบางคันแบตที่มันพังเนี่ยมันไม่ได้เข้าโหมดชาร์จกันถูกป่ะ
บางทีไม่ได้เข้าโหมดชาร์จแล้วก็ไม่ได้ชาร์จด้วย
เออ เออเข้าใจเห็นภาพ
โอเคไหมพี่มันก็เลยไปกันได้ แล้วบางทีก็เลยไม่รู้
อืม
ว่า เฮ้ย แบตตัวเองเสื่อมหรือเปล่าไปซื้อมา แต่ถ้าซื้อที่ผม
อืม อืม
เราเช็คให้คุณแล้ว ถูกไหมพี่
อ่าคันนี้สบายใจเป็นหนึ่งเปาะเพราะเมื่อกี้ก็ดูแล้วนะว่าเซลล์แปดสิบแปดเซลล์อะเต็มหมด
ให้ดู เคลียร์ทั้งหมดแล้วอ่ะพี่ผมใช้คำนี้ดีกว่านะ
อืม เต็มทุกแปดสิบแปดเซลล์
อืมเบาะก็ปรับไฟฟ้าด้วยนะพี่ Ambient Light เต็มคัน
อืม
Head Up Display มี
อืม
เครื่องเสียง Burmester มี
อืม
เนี่ย ผม
เป็นไง
ขับมาจากเขาใหญ่พี่
อืม
ผมบอกตรงนะ ผมแม่งไม่เหนื่อย
แล้ววัสดุมันดีเนาะเออเนาะเบาะเบาะเบนซ์มันนั่งนุ่มอ่ะ
ใช่ เนี่ย ดีมาก แล้ว
เนี่ยดูดิ
ตัว เอ เอ็ม จี นะ ดีอย่างหนึ่งเลยคืออะไรรู้ไหมพอมันมีหลังคาแก้วเนี่ยพี่จากนั่งจากที่พี่นั่งหลังอ่ะมันรู้สึกว่ามันไม่อึดอัดใช่ไหม
อืม เนี่ยมันโปร่ง เออมันสบาย ใช่เพราะว่าต้องบอกว่านั่งข้างหลังอะสบายมากนะสองหนึ่งสามเนี่ย
อืม
แล้วก็ได้ถุงลมด้วยคันนี้แล้วก็บวกกับหลังคาพาโนเนาะ
อืม
คือมันครบอะแล้วก็วัสดุทุกอย่างมันดูพรีเมียมจริงๆนะคือต้องเข้าใจก่อนว่ารถคันเนี้ยคันละสี่ล้านนะ
สี่ล้านจริง
มันคันละสี่ล้านนะ
อืม
เพราะฉะนั้นทุกอย่างที่มันได้มาเนี่ยมันก็คือคันละสี่ล้าน
คือต้องบอกก่อนพี่ว่าอ่าผมอาจจะใช้คำพูดนี้มันเป็นโฆษณาอุปทานหมู่ไหม
ครับ
ที่ว่า ซ่อมแพงอย่าไปยุ่งตัว E เฮ้ยแม่ง
อืม อย่าไปยุ่งกับมันอย่าไปยุ่งกับ
อย่าไปยุ่งกับมันนู่นนั่นนี่
plug-in hybrid อย่าไปยุ่งกับมันผมว่าแม่งเป็นเหมือนคอนเทนต์แบบเอาเอายอดวิวอะ
อืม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 
จริงๆแล้วว่าผมเชื่อว่ามันมีคนที่ใช้ อี สาม ห้า ศูนย์ อี อะแล้วเขาชอบ
ใช่
เยอะมากๆแม้กระทั่งตอนที่เราเคยไลฟ์อะยังมีเคยมาบอกแล้วว่ารถมันดีมากๆทุกอย่างใช่
ห้าสามศูนย์ E E สามห้าศูนย์ E เนาะอืม
มันได้เรื่องความเงียบมันได้เรื่องการออกตัว
อืม ถูก
มันได้ทุกอย่าง
ที่รถคันหนึ่งจะทำได้อ่ะ
ถูกต้อง
อืมผมใช้คำนี้แล้วกัน แล้วก็มี blind spot ด้านข้างอีกด้วยระบบช่วยเหลือเต็มไปหมดเลยนะระบบช่วยเบรก active กล้องสามร้อยหกสิบองศากล้องถอยเซ็นเซอร์
อืม
ระบบช่วยเข้าจอดมีทั้งหมดแล้วอ่าวันนี้ผมบอกค่าซ่อมให้ฟังอีกรอบหนึ่งนะ
อ่าเออ
อ่าก็เผื่อคนดูตอนต้นแล้วฟังอาจจะ ไม่
ไม่ทันอืมอืม
ไม่ทันอีกทีนึงเนาะมากดดูสคริปต์มาตรงนี้นะ
อืม
โช้คถุงลมสี่ต้น
อืม
โช้ครวมถุงลม
อืมโอ
สี่ต้น
อี เอ็ม
แปดหมื่น
จบ
จบระบบแบตไฮบริด
อืม
ซ่อมนะ
อืม
แล้วขับได้เป็นอีก สิบปีเลยนะ
สิบปี อืม
แสนหนึ่ง
อืม
อินเวอร์เตอร์อีกแปดหมื่นแสนแปด
แสนแปด
อ่ะพี่รวมทั้งหมดนี้มาแสนแปดรวมแปดรวมแปดหมื่น
สองแสนสองแสนหกอืม
สองแสนหกใช่ไหม สมมติซื้อคันนี้เก้าแสน
อืม
บวกกับอีกสองแสนหกเท่าไหร่
เป็นล้านสอง
ล้านหนึ่งประมาณอ่ะล้านสองตีไปถ้วนๆ
อืม
คุณซ่อมแล้วเคลียร์แล้วขับยาวเลย
ใช่
คุณได้ราคาถูกกว่าดีเซลอีก
ใช่
แล้วได้ช่วงล่างที่นุ่มนวลกว่า
นุ่มกว่าทุกอย่างดีกว่า
อ่า อืม
การขับขี่ก็ดีกว่าด้วยนะ
ถูก
กว่าดีเซลนะบางทีเราคิดว่าแบบดีเซลมันดีจริงๆแล้ว
มาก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 
คือ plug-in เนี่ย balance รถมันดีกว่า
อืม
ด้วยด้วยโช้คด้วยอะไรเนาะ
อืม
หลายๆอย่างผมว่า ความเงียบของเครื่องด้วย
ถูก
นั่งแล้วมันผ่อนคลายกว่า
ถูกไปรับลูกใช้คันนี้ไปได้เพราะมันมีโหมดไฟฟ้าจอดรอหน้าโรงเรียน
ใช่ ใช่
ได้บอกเลยนี่อยู่โหมดไฟฟ้าครับจริงๆ
แล้วการออกตัวเนี่ยมันได้เงียบมันได้นุ่มเอิด
E โหมด โอเคแต่บางคนที่ดูคลิปนี้อยู่อาจจะไม่ถูกใจหรือว่ายังไงนะเพราะว่าบางทีเขาอาจจะไปเจอมา
อืม อืม
ที่รถ
ก็เจอรถไม่สวยมาอืม
maintenance แพงหรือว่า service แพงจริงๆทักเข้ามาสอบถามผมได้นะว่าที่ไหนถูก แล้วดีทักเข้ามาถามได้ใช่ไหมพี่เอ็มหรือเข้ามาที่เราก็ได้
อ่ะ ก็มาคุยกันเล่นกันได้คือ
เราช่วยดูแลให้ได้
คืออย่าเหมารวมดีกว่าผมว่ามันมันไม่ค่อยผมไม่ค่อยชอบเท่าไหร่อ่ะ
อืมอืม อืมอืมอืม
อืมคือมันจะคุณบอกว่ารุ่นนี้อย่าไปยุ่งอย่าไปยุ่งกับมันคือคุณเอาแค่คอนเทนต์อะ
อืม
เออแต่ว่าอันนี้ก็ต้องพูดก่อนว่า BlueTEC Hybrid โอเค เห็นด้วย
อืม
ว่า BlueTEC Hybrid เนี่ยมันค่อนข้างจะซ่อมยากมากกว่า
อืมอืมอืม
มันมีเรื่องของ detail ละเอียดลึกๆลึกๆอะเดี๋ยววันนี้วันไหนมาบอกเนาะ
คือตัวนั้นน่ะมันเป็นดีเซลไฮบริด
ดีเซลไฮบริด มันเลยจะค่อนข้างจะจุกจิกเพราะมันกระชากอยู่ที่เกียร์
ถูกต้อง อืมอืมอืม
แล้ว มันโหมันประเด็นมันเยอะอะตัวนั้นอะเลยบอกว่าโอเคเห็นด้วยว่าถ้า
อืม
BlueTEC เนี่ยอย่าไปเล่นโอเคเห็นด้วยแต่ถ้าพูดถึงว่า
อืม
plug-in hybrid อี คิว Power อันนี้ผมไม่เห็นด้วย
ถูกเพราะรุ่นตอนตอนแรกเริ่มมานะ generation ที่หนึ่งคือ BlueTEC Hybrid ถูกไหมพี่แล้วเริ่มที่สองมาเนี่ยจะเป็นคำว่า
ใช่มันยังไม่สมบูรณ์
plug-in hybrid แล้วที่สามมาคือ
ถูกต้องครับ
อี คิว Power
อ่า
ซึ่งอันเนี้ยมันคืออยู่ใน generation ที่สามและ อี คิว Power นะครับผมถามว่า
รุ่นสาม
Benz หรือ บี เอ็ม ดับเบิลยู ที่ทำออกมาใน generation สามที่ใกล้เคียงกันเนี่ยขับดีทั้งหมดถูกไหมพี่ขับดีจริงๆใช้คำแบบนี้เลยแล้วประหยัดน้ำมันจริง
ใช่
สิบแปด โลลิตรผมพูดย้ำอีกครั้งนี่จะรอบที่ห้าที่หกแล้วมั้งว่าสิบแปด
อืม
โลลิตรผมขับมาจากเขาใหญ่ขับโดยประมาณไม่เกินหนึ่งร้อยยี่สิบ
อืม
แต่ผมไม่เคยขับหกสิบผมใช้คำนี้ดีกว่าซึ่งดีมากๆครับ
ครับ เออถามหน่อย รถที่มีปัญหาเนี่ยเวลาขับมันจะเจออะไรบ้างวะ
เอาเอาตรงๆเลยนะ
ตอนขับเนี่ยเออ
ผมพูดถึงแรกเริ่มก่อนละกันอาการประจำรุ่นของ
เออ
อี สาม ห้า ศูนย์ อีตัวปีสิบเจ็ดตัวปีสิบแปดที่เป็น
ครับ
ซี สาม ห้า ศูนย์ อี ด้วยนะ
ครับ
คอมแอร์
อ่าใช่
เพราะคอมแอร์เขาจริงๆต้องบอกก่อนว่าเขา คิว ซี มาไม่ดีเพราะน้ำมันในคอมแอร์เนี่ยเขาเติมไม่ได้มาตรฐาน
อ่าเคยเคยได้ยิน
ใช่แล้วคันนี้เปลี่ยนแล้วนั่นเปลี่ยนแล้วนั่นคือจบ
ก็คือจบอะ
จบแล้วแต่ถ้าสมมติคันไหนที่ยังไม่ได้เปลี่ยนนะ
ก็คือคอมแอร์ที่มันเป็น defect
ถูก สี่หมื่น บาท
จบ
ถ้าสมมติไม่ได้อยู่ใน warranty นะ สี่หมื่น บาทจบเลยคุณจบทั้งทั้งทั้งปัญหาเลยพี่
อืม แล้วมีอะไรอีกครับเอิร์ธ
ก็จริงๆไม่มีถ้าผมพูดตรงๆนะจริงๆไม่มียกเว้นว่าในเรื่องของคอมแอร์ที่เป็นอาการประจำรุ่นแต่ถ้านอกนั้นก็คือ service ทั่วไปอย่างที่บอกตอนก่อนหน้านั้นก็คือโช้คถุงลม แปดหมื่น อินเวอร์เตอร์แปดหมื่น
อ่า
ถ้าซ่อมแบตใหม่ก็ประมาณแสนหนึ่ง
อ่า
แค่นั้นเองพี่
มันต้องมีลูกค้าสงสัยแหละเอ้ยอย่างคันเนี้ยรู้ได้ไงว่ารถมันไม่มีปัญหาอะไรอ่ะ
ครับ คือทุกคันพี่เราเช็ค
อืม
fault
อืม
ทั้งหมดโดยโปรแกรม Xentry
อันนี้ผมผมผมเสริมนิดนึงเนาะ
ครับพี่
คือบางคนบอกว่าอ้าวเราจะรู้ได้ไงว่าแบบรถมันดีหรือไม่มีปัญหาอ่ะเนี่ยเราขับกันอยู่เนี่ย รถเนี่ยก็เปลี่ยนจากโหมดน้ำมันเป็น Hybrid ได้อย่างเนียน ไม่มีปัญหาอะไรแอร์เย็นเพลงเพราะไฟ fault malfunction แบตไม่โชว์ถูกไหมแล้วก็อย่างที่บอกคือรถที่มีปัญหามันจะวิ่ง
อืมอืม
Hybrid ไม่ได้เลย
ถูกพี่
เออ
คือมันจะไม่ชาร์จไฮบริด
อันนี้อยู่ Hybrid ไหม
เอางี้อันนี้อยู่ในชาร์จพี่เห็นป่ะจากตอนแรกเป็นแปดตอนนี้เป็นยี่สิบหกแล้ว
เออ แสดงว่าชาร์จติด
ถ้าชาร์จถ้าชาร์จแล้วไม่เข้าไปอ่ะ
มีปัญหา
มีปัญหาแน่นอนหรือขึ้น malfunction เป็น
อืม
รูปตัวสีแดง
อ่าเดี๋ยวขึ้นรูปให้ดู
อันนั้นอาจจะเป็นคอมแอร์ก็ได้หรืออาจจะเป็นแบตไฮบริดก็ได้มีอยู่ประมาณสองอย่างนี้แต่จริงๆต้องเช็คด้วยระบบ
อ่า
Xentry แต่นี้เป็นการดูคร่าวๆโอเคไหมพี่
เอาง่ายๆก็คือถ้ามันพังอ่ะอาการมันออกตอนขับเลยถูกป่ะ
ถูกพี่คือเอาง่ายชาร์จแล้วไฟไม่เข้าไป
เออ เออ
จบเลยแล้วไม่ตัดเป็นเข้าเป็นระบบไฮบริดจบ
ใช่บางทีคือเวลาไปซื้อรถแล้วมันก็ต้องลองขับด้วยอย่างเนี้ยเราก็ลองขับด้วยนะ
ใช่
เราคอมเช็คลองขับเช็คตัวถังเช็คทุกอย่างพี่พัตเตอร์เป็นคนเช็คผมก็
คือ
เช็คด้วยทางหนึ่งคือก่อนจะซื้ออะเช็คด้วยว่ารถมันยกขึ้นลงได้หรือเปล่าด้วย
โช้คถุงลมเนาะ
เออ
เราเช็คทั้งหมดแล้วไม่ใช่แค่ว่าเช็คอย่างเดียวเราเช็คในระบบคอมพิวเตอร์ของ Xentry เราเป็น Xentry ไม่ใช่ตัว launch อย่างเดียวถูกไหมพี่เอ็มเพราะ
ถูกต้อง
launch เช็คได้ไม่ครบ
อาจจะไม่ลึกเท่า Xentry เพราะมันคือโปรแกรมที่สำหรับในการเช็ค Mercedes โดยเฉพาะ
โดยเฉพาะเลยนะครับผม
ใช่ ก็อย่างที่บอกแหละว่าคือใครมีความกังวลคุณอาจจะไม่เหมาะกับคันนี้แต่ถ้าใครคิดว่าเฮ้ยราคาเนี่ยมันจับต้องได้แล้วแล้วคิดว่ามีเงินเหลือซ่อมอีกคือมันไม่ได้ซ่อมวันสองวันนี้หรอก
อืม
อีกหลายปีอะที่อาจจะต้องซ่อมอะนะแต่วันเนี้ย
ถูก ถูกเราพูดถึงซ่อมนะพี่ไม่ใช่ service นะ
อ่า วันเนี้ยราคาแบตถูกมากแล้ว
อืมถูกมากแล้วถูกมากแล้ว
ทำจบแค่แบตสมมติแบตพังซ่อมแสนหนึ่ง
อืม
แต่อินเวอร์เตอร์ไม่พังคุณไม่ต้องซ่อมอินเวอร์เตอร์
ถูก
ถูกไหมโช้คถุงลมเสียคุณซ่อมแค่โช้คถุงลม
พี่ถูก ถูก
แต่ถามถึงรถมันไม่จุกจิกมันไม่ได้อะไรอย่างที่เขาว่ากันอย่างที่คิดเลย
คือจริงๆอ่ะถ้ามาดูคลิปนี้หลายคนกังวลอยู่นะผมว่าไม่ต้องกังวลอย่างที่ผมบอกว่าเรื่องรายละเอียดค่าซ่อมเนี่ยที่ผมเนี่ยเป็นที่ที่ชัดที่สุดแล้วนะ
อืม อืม
แล้วผมก็ขายรถหรือขายอะไรทุกอย่างชัดเจนทุกอย่างเนาะพี่เอ็มบอกราคา เสนอบอกอู่ทั้งหมดในเรื่องของอาการที่ประจำรุ่นรถหรือว่าอะไรเงี้ยเราบอกทั้งหมดเลย
ใช่ ใช่
อย่างที่บอกรถสวยใครก็พูดได้แต่ไม่มีใครมาพูดอย่างนี้หรอก
ใช่
ใช่ไหมพี่อ่ะถ้าพูดตรง
รถสวยใครก็พูดได้แต่ไม่มีใครบอกว่าเออต้องซ่อมกี่บาทต้องซ่อมยังไงบ้างต้องดูแลยังไงแล้วผมขายรถผมไม่ได้ทิ้งลูกค้าอ่าลูกค้าสมมติลูกค้ามีปัญหาผมแนะนำหาให้
ๆไม่มี
หาอะไรให้ดูแลให้ service bay ผมก็มีดูแลให้ทีมช่างผมก็มีเพราะฉะนั้นอย่างที่บอกซื้อขายกันแล้วผมไม่ได้ทิ้งลูกค้า
อืม ถูก จริงแล้วเราพูดตรงๆนั้นเราลึกกว่าลูกค้าเราเลยมาขายได้ถูกไหมพี่คือจริงๆมันอาจจะมีคนที่เก่งกว่าผมแหละแต่ผมใช้คำว่าคนโดยคนส่วนใหญ่ผมอาจจะรู้มากกว่าผมเลยมาให้ข้อมูลดีกว่าถูกไหมพี่เป็นการแชร์กันซึ่งบางคน
ใช่ ใช่ ถูกต้อง
เคยเจอเหมือนกันนะครับซึ่งพี่ๆบางคนก็ทักมาบอกว่าเออทำไมถึงตั้งขายแพงกว่าที่อื่นประมาณ สี่หมื่น ห้าหมื่น แบบนี้
อืม
ผมพูดตรงๆเลยนะรถทุกคันผมตรวจสอบได้
อืม
จ้างใครมาเช็คก็ได้อาจที่ดังๆตอนนี้พี่พี่เก่งน่าจะดังสุดใน Scan to Car ถูกไหมพี่
อืม
มาเช็คที่ผมไม่เคยมีไม่ผ่าน
จริง
win rate ร้อยเปอร์เซ็นต์ อ่ะ
win rate ร้อยเปอร์เซ็นต์อ่า
อ่ะกับพี่กับพี่เก่ง Scan to Car ผมผม win rate ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลย
เออกล้าพูดอ่ะ
ไม่มีไม่ผ่านผมกล้าพูดตรงนี้เลย
เพราะว่าเราขายรถดีจริงๆเว้ยแล้วก็อย่างที่บอกคือ
ถูก
รถไม่สวยไม่ซื้อเลย
ไม่ ไม่ซื้อเลยจริงๆเอาง่ายแค่ชนประตูมาผมยังไม่ซื้อเลยอ่ะคือจริงๆมันไม่ใช่ว่าไม่สวยนะแค่ชนประตูนะพี่แต่แค่แบบว่าผมขี้เกียจมาตอบคำถามกับลูกค้าด้วยความที่ว่า
อืม อืม เออพวกเราเป็นคนขี้รำคาญอ่ะ
เออ
ด้วยแล้วก็เลยคิดว่าเฮ้ยขอขายอะไรที่เราไม่ต้องตอบคำถามลูกค้าเยอะได้ป่ะ
ใช่เราขายคลีนเลยเอาง่ายแบบโอเคเก็บสีทั่วไปมาเข้าใจได้รถประตูชนมาคือเข้าใจได้แต่บางคันผมอาจจะไม่ซื้อเพราะว่าเข้าซอกถูกไหมพี่คือถ้าเข้าซอกมาเนี้ยผมไม่ได้ซื้อเลยแต่ถ้าเปลี่ยนประตูมาโอเคผมตอบคำถามได้แล้วโอเคแต่ถ้าเข้าซอกมาพ่นเข้าซอกมันเป็นการตอบคำถามที่เยอะเกินไปแล้วแล้วถามถึงว่ามันไม่มีเหตุจำเป็นที่ต้องพ่นเข้าซอกถูกไหมพี่เอ็ม
เออ อืม อ่าใช่ถูกต้อง อืม ถูกต้อง
อันนี้เป็นการยกตัวอย่างอีกหนึ่งอย่างนะครับ
คือมันก็จะแบบอย่างเอาง่ายๆพวกผมเป็นแบบ ขายรถต้องดีอ่ะ
อืม
มันเหมือนกับว่าอารมณ์เหมือนกับว่าเราหารถให้คนรู้จักอ่ะ
อืม
แล้วลูกค้าเราแม่งคือคนนั้นอ่ะนึกออกปะ
แต่สิ่งหนึ่งเลยผมไม่เคยโฆษณาเกินจริง
เออจริง
อ่ะผมไม่เคยโฆษณาเกินจริงผมเป็นคนตรงไปตรงมาบางคนชอบบางคนไม่ชอบอันนี้ผมต้องขออภัย
อันนี้เห็นด้วยว่ะ ก็แล้วแต่ต้องขออภัยด้วย
อ่ะ ใช่แต่ผมพูดว่าผมพูดตามตรงผมไม่เคยออกมาพูดว่าอย่าเล่น
อืม อืม
อันนี้อย่าทำอันนู้นอย่าทำอันนี้รถทุกคันเขาออกแบบมาผมพูดเลยนะคนที่ออกแบบรถมาเนี่ยพี่
อืม
Mercedes-Benz หรือ บี เอ็ม ดับเบิลยู หรือ Audi หรือแบรนด์อะไรก็ตาม เขาเก่งกว่าเราเยอะ
จริงครับ
อ่ะผมพูดตรงๆรถทุกคันขับได้หมดแหละอยู่ที่ว่าคุณดูแลยังไง รถเนี่ยถูกไหมพี่
ใช่
มีสิบรายการผมสมมติผมเป็นอู่นะผมส่งไปให้ลูกค้าอ่ะพี่ต้องซ่อมสิบรายการนี้นะพวกช่วงล่างเนี่ยมันหลวมแล้วมันยางมันเสื่อมมันนู่นมันนี่มันนั่น แพงว่ะพี่เอ็ม
อืม
พี่เอ็มตอบกลับผมมาขอซ่อมสามรายการได้ปะ ผมก็บอกอ่ะได้พี่แต่มันก็ยังไม่ขาดนะถูกไหมเออยังไม่หายขาดนะสุดท้ายพี่ซ่อมสามรายการก็ยังเป็นอยู่พี่กลับมาทำกับผมเหมือนเดิม
ได้มันก็จะไม่จบนะ เออ
กลายเป็นพี่บอกว่าจุกจิก
นั่นน่ะดิ
อ้าวอันนี้มันถูกไหม ผมต้องถามก่อนมันถูกไหมพี่
ก็คือทำไม่ครบอ่ะ
ถูก
อืม
นั่นแหละพี่แค่นั้นเลยจริงๆจริงๆอู่เบนซ์ข้างนอกเก่งเยอะแยะมากมายหรือจะเข้าศูนย์เบนซ์เลยก็ได้ราคาตอนนี้ก็ถือว่าเขาก็ทำได้ดีนะ
ก็ไม่แย่
พี่ใช่ไหมเออไม่ได้แย่มากแต่ถามถึงว่าเฮ้ย อู่เยอะแยะดีๆเยอะแยะผมใช้คำนี้แต่ต้องหาอู่ที่ถูกใจจะซื้อรถมือสองต้องมีอู่ที่ถูกใจก่อนฉะนั้นซื้อรถที่ผมผมมีอู่ที่ถูกใจให้หรือเข้าที่เราเลยก็ได้ถูกไหมพี่
อืม อืมก็ยังบอกแหละก็ ที่อื่นเขาขายอย่างเดียวอ่ะเออ
อืมใช่
ที่ผมคือขาย service อ่ะ
ถูกถูกพี่ขายแล้ว
งงไหม
service
ดูแลลูกค้าเต็มที่อันเนี้ยแม่งนุ่มด้วยเนี่ยเห็นป่ะสบาย
ถูก นุ่มมากเนี่ยชาร์จถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วพี่ เข้าโหมดชาร์จเนี่ย
เนี่ยแบตไม่พังนะบอกก่อนนะ
ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของตัวนี้แล้วนะแต่ถามถึงว่าคันที่มีปัญหาที่แบตพังจริงๆมีไหมมี
นี่
แต่ไม่ได้เยอะขนาดนั้นนะอ่ะมาเดี๋ยวผมเข้าโหมดการขี่ให้บ้างพี่ว่าสปอร์ตแล้วเป็นยังไงเอาลูกเนินตรงนี้นะ สองร้อยแปดสิบแปดแรงม้าครับ เบรกเห็นปะอยู่ที่มอไซค์อยู่ตรงนี้ดีปะเอ๊
ดีป่ะ ดีเดี๋ยวขออีกทีตรงหน้าร้านได้ป่ะ
ได้เลยพี่
มันดึงแบบดีด้วยดึงแบบนุ่มดึงไม่กระชากแม่งเป็นรถหนึ่งรุ่นที่กูบอกเลยว่าแม่งนั่งสบายจริงๆ
จริงจริงจริง
อ่ะเดี๋ยวลองหน่อย อืมดีมากอ่ะมันไปแบบ
อ่ะผมประมาณนี้นะ แล้วระยะเบรกเห็นปะสมมติเบรกแบบนี้
เออ
อยู่
มันไปแบบ เอาอยู่อ่ะ
ใช่แล้วมีระบบช่วยเบรกด้วยพี่จริงๆ
ครบเนาะ
ครบครบมากๆน่าใช้งานมากๆนะครับผมบอกเลยงบตอนนี้ต่ำล้านหนึ่ง
ได้นั่งสบายได้ขับดีได้แรง ก็คงไม่หนีคันนี้
คือตอนนี้ผมเมื่อกี้ผมคิดอยู่พี่เอ็ม
อืม
เอา option แบบนี้เลยนะ
อืม
เอา option แบบนี้เลยนะ ไม่มีนะ
ไม่มีจ้ะ
ไม่มี
ไม่มีเนาะ
ไม่มีไม่มี
ห้าสามศูนย์ อี
อ่ะห้าศูนย์ อี ได้อยู่ถูกไหมพี่
แต่นั่งสบายไม่เท่าคันนี้อันนี้กูพูดจริงๆทั้งวัสดุทั้งการนั่งท่านั่งข้างหลังแม่งนั่งโคตรสบายเลยเอิร์ธ
ด้วยด้วยด้วยตัวเบาะของเขานะพี่อันนี้ต้องบอกก่อน เบาะตรงนี้ เบาะตรงเนี้ยคือด้วยความที่ว่า ห้าสามศูนย์ อี เบาะมันจมแต่
อืม
อี สามห้าศูนย์ อี เนี่ยเบาะมันดันขึ้นดันหลังแล้วนั่งสบายกว่า
ใช่ เขาออกแบบมาให้นั่งจริงๆเว้ย
ถูก แต่ option ก็ใกล้เคียงกันผมใช้คำว่า option ก็ใกล้เคียงกันเนาะแต่ความนั่งสบายก็ยกให้ Mercedes-Benz แต่ถ้าการขับขี่ที่แบบโหสปอร์ตจัดก็อาจจะต้องไป ห้าสามศูนย์ อี เนาะพี่เนาะ
ใช่ใช่
อ่าโดยประมาณประมาณนี้เต็มสิบให้เท่าไหร่พี่ชาย
คันนี้เหรอ
คันนี้รวม
สภาพนี้
รวมสภาพด้วยรวมออปชันด้วย
สภาพนี้วีนี้วินาทีนี้นะทุกอย่างนะเอาไป เก้าจุดห้า
เออผมเหมือนกัน
ปกติกูให้แปดนะคันอื่นแต่คันนี้แม่งคือแบบ
อืม
เออสภาพนี้มันยังมีอยู่
อืม
แล้วทุกครั้งที่ได้นั่งแม่งรู้สึกดี
เฮ้ยผมชอบคำนี้ทุกครั้ง
ทุกครั้งที่ได้นั่งแม่งรู้สึกดีทุกครั้งที่เป็น
ที่ได้นั่ง
E สามห้าศูนย์ E W สองหนึ่งสาม
อืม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 
คุณจะพูดอะไรยังไงบอกให้หนีปะผมไม่รู้อะแต่รู้ว่ารถแม่งนั่งดีชิบหายอะ
จริง นั่งดีขับดี
ไม่เวียนหัวไม่โค้งไม่เคงแม่งนิ่ง
อืมแล้วคันนี้นะพี่
ไม่เคยนั่งมาลองนั่งแล้วกัน
คันนี้นะ
อย่าเอาแต่พูด
ผมบอกเลย service ให้เรียบร้อย
เออทำอะไรบ้างว่าไป
น้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์เฟืองท้ายอ่างเกียร์ครบ ครบเข้าใจปะ
ที่อื่นแม่งทำไหมกูอยากรู้
ผมไม่รู้อะแต่ผมทำ
เออ
อ่าผมใช้คำนี้เพราะว่าผมเห็นประวัติจากลูกค้าปึ๊บปึ๊บปึ๊บเอาง่ายมันต้องถึงรอบพอดีแล้วรอบ
อืม
เจ็ดหมื่น โลยังไงก็ต้องเป็นน้ำมันเกียร์เฟืองท้ายอยู่แล้วเนาะ
อืม
พวกนี้นะเฮ้ยผมมีผมขอพูดเลยก่อนที่จะเข้าไปนะ
อืม
มีคอนเทนต์หนึ่งพูดออกมาผมเจอแวบๆพี่เราโดนหลอกเรื่องที่ว่าน้ำมันเครื่องเนี่ยจริงๆอ่ะที่ต่างประเทศอ่ะเขาเปลี่ยนกัน
อืม
สองแสนห้าหมื่น กิโลยังไม่เปลี่ยนกันเลย
จริงเหรอ
มีคอนเทนต์หนึ่งมาผมขอพูดเลยนะถ้าพี่ฟังคลิปนั้นอยู่นะ แล้วเป็นลูกค้าแล้วเคยรู้จักคลิปนั้นนะผมไม่พูดถึงใครนะ
อืม
พังผมบอกเลยรถพังแน่ถ้าพี่ทำอย่างนั้นนะพัง
สองแสนไม่เปลี่ยนน้ำมันเครื่องอะนะ
สองแสนห้าหมื่น โลไม่เปลี่ยนน้ำมันเครื่องที่เยอรมันเขาทำกันครับเราอ่ะโดนที่ที่ไทยอ่ะหลอก
เชียร์ชิบหาย
ผมบอกเลยนะ พังถ้าพี่ฟังอย่างนั้นเป็นอู่ด้วยพังแน่พี่เพราะว่าอะไรหนึ่งความร้อนของประเทศไม่เหมือนกัน
ใช่ที่นี่ประเทศไทยไม่เยอรมัน
บอกเลย นั่นแหละพี่โบพาไปทำเจ๊งเป็นไงบ้างครับไปลองกันมานะเดี๋ยวผมพาชมหน้าห้องเครื่องกันดีกว่า อ่ะ คันนี้นะครับเป็นรหัสเครื่องยนต์ เอ็ม สองเจ็ดสี่ นะครับแรงม้าโดยรวมนะครับสองร้อยแปดสิบแปดแรงม้านะประหยัดน้ำมันโคตรๆสิบแปดโลลิตรทำมาแล้วทำมาเองด้วยไม่ต้องพึ่งใครนะครับนี่เลยเห็นไหมแห้งๆนะครับคันนี้เป็นการเก็บสีรอยรอบคันเบาๆแค่นั้นเองนะครับไม่ถอดไม่อะไรนะเดิมๆเห็นไหมเดิมๆไม่ถอดเลยรถสวยเนี่ย ใครก็พูดได้พูดได้กันทุกที่แหละครับรถสวยมาก ขอพูดหน่อยนิดนึงมีเคสเคสหนึ่งเดี๋ยวผมทำแยกไว้ให้เนาะบอกว่ารถสวยมากเลยครับทุกอย่างสวยดูดีทุกอย่างสุดท้ายที่นั่นเขาไม่เคยเช็คประวัติ ชนหน้ามาลูกค้าเพิ่งรู้ ตอนที่จองไปแล้วนะครับแต่ที่ผมนะ ที่ไม่ต้องจ้างใครมาก็ได้หรือจะจ้างก็ได้แล้วแต่เลยนะครับผมจิ้มให้เองเลยแล้วก็จิ้มคอมให้อีกด้วยพี่จะได้สบายใจโอเคไหมคำว่ารถสวยที่ร้านเราไม่ใช่แค่คำพูดแต่เป็นการลงมือทำให้ลูกค้าเห็นทุกอย่างแค่นั้นรถซื้อมาประมาณล้านกว่าบาท แสนกว่าบาทเป็นหลักสิบล้านฉะนั้นต้องตรวจทั้งหมดเช็คที่ที่ปลอดภัยเช็คที่ที่ไว้ใจได้ถามถึงความไว้ใจได้ดูจากไหนล่ะไม่ใช่ดูจากคำพูดอย่างเดียวแน่นอนครับต้องมีทุกอย่างตรวจสอบได้ทั้งหมดนะ ห้าสิบ อี เอ็ม จี คันนี้นะครับเป็นตัวปี สิบแปด นะครับเป็นชุดแต่ง เอ็ม จี ทั้งคัน Burmester หลังคาแก้ว Ambient Light ทั้งหมด Apple CarPlay Android Auto ใช้งานทั้งหมดออกปี สิบเก้า นะครับเดือน สี่ นะครับคันนี้คุ้มมากๆเลขกิโลเมตร เจ็ดหมื่นสองพัน กิโลเมตรนะครับ เก้าแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท เนียบมาก สวยมาก ประหยัดมาก ออปชั่นเยอะมาก คุ้มค่าที่สุดในรถที่ไม่เกินราคา หนึ่ง ล้านบาท คุณได้แบบนี้ไป ขับขี่ยาวๆ สบายใจได้เลย ประกันแบตเตอรี่ก็มีให้อีกด้วยนะ คันนี้ครับ บอกเลยครับ งบต่ำล้าน ผมมั่นใจเลือกคันนี้ไม่มีผิดหวัง อยากได้ แอดมาเลย at sign ท็อปคาร์เลขแปดสามตัว เชื่อผมได้เลยครับว่ารถมือสองต้องเลือกที่ท็อปคาร์